ร่วมพิธีบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณโณ คอหวยแห่ส่องเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์เลขลอยวนพุ่งเตะตา สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง สาม เอ ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ที่ศาลเจ้าพ่อเสือนะคะ อยู่ที่หนองอาเสี่ย ตำบลพระประโทน อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะคะ ที่นี่มีพิธีบวงสรวงปู่ท้าวเวสสุวรรณโณนะคะ มาประดิษฐานไว้ที่ศาลเพื่อให้ ชาวบ้านได้มากราบไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล และก็ขอโชคลาภด้วยนะคะ มีนักเสี่ยงโชคเข้าร่วมพิธีกว่าร้อยคนเลยนะคะ ไม่พลาดที่จะส่องเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์และก็เลขหางประทัดนะคะ โดยนายพรเทพนะคะที่ดูแลศาลเจ้าพ่อเสือนะคะ เล่าให้ฟังว่าปู่ท้าวเวสสุวรรณองค์นี้นะคะ สร้างขึ้นมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ หลังจากนั้นน้ำท่วมใหญ่นะคะ หลวงพ่ออิฐเจ้าอาวาสวัดจุฬามณีได้ทำพิธีพุทธาภิเษกให้ถึงสองครั้งนะคะ หลังจากสร้างแล้วเสร็จก็ได้นำมาประดิษฐานไว้ที่ศาลนะคะ วันนี้จึงได้บวงสรวง ที่จัดวางขึ้นใหม่นะคะ ประกอบกับ ที่วัดจุฬามณี ตอนนี้ปิดปรับปรุงนะคะ ท่านไหนที่จะไปวัดจุฬามณีตอนนี้ไปไม่ได้นะคะ ทางวัดเขาปิดปรับปรุงนะคะ เพราะว่าคนเดินทางไป กราบไหว้ขอโชคขอลาภขอพรท้าวเวสสุวรรณโณเยอะนะคะ ก็เลยปิดปรับปรุงนะคะ เพื่อจัดระเบียบให้ เข้าที่เข้าทางนะคะ คนจะได้ไม่เบียดเสียดกันนะคะ ตอนนี้โควิดระบาดต้องมีการ ปรับปรุงนะคะ จะปิดเป็นเวลา สิบห้า วันนะคะ เริ่มวันนี้นะคะ ท่านไหนที่เดินทางไป วัดจุฬามณีตอนนี้ก็ต้องงดไว้ก่อนนะคะ แต่ที่ศาลเจ้าพ่อเสือที่จังหวัดนครปฐมนี่ไม่ปิดนะคะ เปิดให้ กราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณโณได้ทุกวันนะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ เจ้าหน้าที่ศาลบอกแบบนี้นะคะ สำหรับเลขหางประทัดนะคะ ในพิธีบวงสรวงองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณโณนะคะ ของศาลเจ้าพ่อเสือนะคะ เลขหางประทัดปิวหล่นชัดนะคะ คือเลข ห้าแปดหนึ่ง นะคะ ห้าแปดหนึ่ง กับ หกเจ็ด นะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แล้วก็เลข อ่างน้ำมนต์หรือโอ่งน้ำมนต์ขนาดใหญ่นะคะ นี่เลยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ พิธีบวงสรวงที่มีคนไปร่วมงานจำนวนมากนะคะ ถ้าท่านไหนอยากไปสะเดาะเคราะห์นะคะ หรือไปทำบุญที่ศาลเจ้าพ่อเสือที่จังหวัดนครปฐมนะคะ บ้านหนองอาเสี่ยนะคะ ไปได้นะคะ เขาจะมีงานประจำปีศาลเจ้าพ่อเสือนะคะ วันที่สี่ถึงวันที่หกกุมภาพันธ์นี้นะคะ ก็ไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาแก้ปีชงได้นะคะ นี่เลยนะคะ บรรยากาศการบวงสรวง ที่ ศาลเจ้าพ่อเสือนะคะ บวงสรวงปู่ท้าวเวสสุวรรณโณนะคะ สวัสดีค่ะ